งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สผก.เครือข่าย นายนวลศรีบุตรโคตร หมู่ที่ ห้า ตำบลโนนเมือง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู จัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเป้าหมายเกษตรกรร่วมงาน สามสิบ ราย และได้รับเกียรติจากนายอำพลศิริคำ เกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในพิธี และมีนางสาวธีรชยาสาวลบ เกษตรอำเภอนากลาง เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงาน สำนักงานเกษตรอำเภอนากลาง ได้จัดกิจกรรม วันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือเรียกว่า งานวัน Field Day ขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้เทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ ช่องทางการตลาด ข้อมูลข่าวสาร และการเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรด้วยกันเอง นักวิชาการ ซึ่งเป็นตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กิจกรรมในงานมีการแบ่งกลุ่มเกษตรกรที่มาร่วมงานเป็น ห้า กลุ่ม เพื่อเข้าศึกษาเรียนรู้จากสถานีการเกษตรทั้ง ห้า สถานี ได้แก่ สถานีที่ หนึ่ง ระบบการให้น้ำ วิทยากรประจำสถานีคือ นายนวลศรีบุตรโคตร สผก.เครือข่าย ตำบลโนนเมือง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู สถานีที่ สอง สารชีวพันธุ์ วิทยากรประจำสถานีคือ นายปรีชาวุฒิสาร ประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู สถานีที่ สาม การผลิตและแปรรูปไผ่ วิทยากรประจำสถานีคือ นางไพบูลย์บุตรโคตร สผก.เครือข่าย ตำบลโนนเมือง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู สถานีที่ สี่ การผลิตพืชผักปลอดภัย วิทยากรประจำสถานีคือ นางวรรณิภาเย็นรักษา ประธานศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสานไร่เย็นรักษา หมู่ที่ ห้า ตำบลโนนเมือง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู และสถานีที่ ห้า การเลี้ยงสัตว์น้ำและประมง วิทยากรประจำสถานีคือ นายอภินิต ระเบียบนาวีนุรักษ์ ประธานยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ภายในงานได้มีกิจกรรมการหว่านปอเทืองและไถกลบตอซัง เพื่อลดต้นทุนการผลิต และยังมีการจัดนิทรรศการ พร้อมทั้งมีการให้บริการทางด้านการเกษตรจากหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นอกจากนั้นแล้ว ภายในงานยังมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าของกลุ่มแปลงใหญ่ สมาร์ทฟาร์มเมอร์ ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอีกด้วย